สวัสดีครับ หลังจากที่เราวาดรูปแล้วก็แต่งแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เจาะไกเรียบร้อยแล้วครับ เจาะครอบไก ก็ทรงประมาณนี้แหละครับ หลังจากที่เฮ็ดออกมาแล้ว อันนี้ก็ยิงน็อตนะครับ ยิงน็อตต่อ ขัน โอ้ แน่นหนาครับ เบิ่งครับ ใส่ครอบไกก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ทรง 38 ครับ เหลือแค่ว่าจะมักพ่นแลกเกอร์เงาหรือแลกเกอร์ด้านเท่านั้นครับ อยู่ที่ความชอบของเราเลยครับ ตัวนี้ผมจะลงเงาครับ ลงแลกเกอร์เงาแล้วก็มัดยางแล้วก็ยิงได้แล้วครับ ตัวนี้เอาไกมาใส่ไก เอาไกใส่ก็ยิงได้แล้วครับ เพราะว่าไกผมสั่งอยู่มันยังบ่ทันมานะครับ ผมเอากระบอกของผมมาเป็นแบบเจาะไกก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้แหละครับ